HONDA FREED หนึ่งจุดห้า อี แอล นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ ประตูนะครับ เป็นแบบประตูสไลด์นะครับ และที่สำคัญคันนี้เป็นสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ กว้างนะครับ เบาะเนี่ยสามารถพับเก็บแบบนี้ได้ สวยเดิมแบบนี้หายากมากๆนะครับ แต่ที่ TK Good Car เรามี หนึ่งคัน หน้าจอนะครับ เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ Android นะครับ ตรงนี้มีเด็กนะครับ เด็กชอบแน่นอนนะฮะ บอกแล้วครับว่าคันนี้เป็นรถครอบครัวที่ดีมากๆเลยนะครับ และใช้งานง่ายด้วย ที่ TK Good Car เราเสนอขายคุณเพียง สวัสดีครับ ผมโชคนะครับ จากเต็นท์รถยนต์ TK Good Car นะครับ วันนี้นะครับมีรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นแบบมินิแวนมานำเสนอนะครับ นั่นคือเจ้าคันนี้เลยนะครับ HONDA FREED หนึ่งจุดห้า อี แอล นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ข้าง มีแอร์หลังนะครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับ ตัวรถจะเป็นยังไง ภายในสวยแค่ไหน เดี๋ยวผมพาชมครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ โคมไฟหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โคมไฟนี้ใสกิ้งนะครับ ไม่มีรอยแตกลายงาไม่มีรอยร้าวนะครับ ไฟหน้าเป็นระบบฮาโลเจนนะครับผม ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านนี้นะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ สามชั้นโลโก้ Honda ตรงกลางนะครับผม มาอีกข้างนึงครับ อีกข้างนึงก็เหมือนกันนะครับ โคมไฟเนี่ยใสกิ้งนะครับ ไม่มีรอยแตกลายงา เป็นแบบฮาโลเจนเหมือนกันนะครับผม ล้อนะครับเป็นล้อแม็กแบบนี้นะครับผม ล้อแม็กอัลลอยนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ ยางใหม่นะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับผม กระจกมองข้างครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผม ประตูนะครับ เป็นแบบประตูสไลด์นะครับ และที่สำคัญคันนี้เป็นสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะครับ เปิดได้แบบนี้เลยนะครับ ประตูเนี่ยขึ้นลงง่ายนะครับ ปิดก็เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เหมือนกันครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังนะครับกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ มีไล่ฝ้าหลังมาให้ด้วยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ ตกแต่งด้วยสปอยเลอร์แบบนี้นะครับ ไฟท้ายเป็นรูปตัว C แบบนี้นะครับ เป็นแบบหลอดนะครับฮาโลเจนดูแลง่ายนะครับ โลโก้ FREED นะครับ เป็นโครเมียมตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ Honda อยู่ตรงนี้มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ด้วยนะครับผม ฝาท้ายนะครับ เปิดได้บานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ กว้างนะครับ เบาะเนี่ยสามารถพับเก็บแบบนี้ได้ หรือถ้าจะนั่งเนี่ยก็สามารถเอาลงมาได้นะครับ เป็นเบาะแขวนนะ ใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของเม็ดอาร์คของรถคันนี้กันนะครับ ว่าอยู่ครบไหมสวยเดิมไหมนะครับรอยอาร์คเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไล่มานะครับ กลมๆคมๆแบบนี้เลยครับ ตอนดึงเนี่ยดึงยากนะครับ เพราะว่ารถมันไม่เคยแกะเลยนะครับผม ผมมาแกะให้คุณผู้ชมดูนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันนะครับผมว่า รถคันนี้นะครับห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น ไอ เอ็ม เอ นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับผมแบตเตอรี่นะครับ ลูกใหม่แบบนี้นะครับไฟยังเต็มอยู่นะครับนี่โครงสร้างฝากระโปรงนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับลงมาแก้มซ้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอนนะครับขอบยางยังนิ่มอยู่นะดูฮะเป็นรอยจิกได้เลย นะครับ กระโปรงหน้าเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนสติกเกอร์มอกจากโรงงานยังอยู่นะครับ คานหน้าไม่เคยเปลี่ยนนะครับรถสวยๆเดิมๆอย่างนี้หายากมากเลยนะครับถ้าเป็น HONDA FREED HONDA FREED เนี่ยรถเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะมีน้อยด้วยนะครับในตลาดสวยเดิมแบบนี้หายากมากๆนะครับแต่ที่ TK Good Car เรามีหนึ่งคันเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับ กว้างขวางนะครับคอนโซลหน้านี่ดูเท่มากๆเลยฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทติดเครื่องให้ฟังนะครับ อ่าชึ่งเดียวติดนะครับผม นะครับมาในเรื่องของระบบนะฮะพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ประตูสไลด์ทั้งสองข้างเนี่ยมันสามารถเปิดปิดได้จากปุ่มทางด้านข้างของตัวรถด้วยนะครับนี่ แน่ แค่กดปุ่มมันก็เปิดแล้วนะครับ อ่าแล้วก็กระจกทั้งสี่บานนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับบานคนขับเนี่ยจะเป็นแบบ one touch นะครับกดทีเดียวก็ลงเลย มาในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบเท่มากๆเลยนะครับอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ สวยมากๆนะครับบ่งบอกรายละเอียดชัดเจนนะครับหน้าจอนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นหน้าจอแบบ Android นะครับ เต็มๆแบบนี้เลยนะครับเชื่อมต่อกับจอหลังคันนี้มีจอหลังนะครับ ระบบเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์แบบ ออโต้นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะคันนี้ยังมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับที่วางแก้วน้ำนะครับมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มีซ่อนตรงนี้อีกอันหนึ่งนะฮะเป็นแก้วน้ำลับ มีทั้งหมดห้าจุดเลยฮะมีที่วางแก้วน้ำเยอะมากครับผมใช้งานแบบเหลือๆนะลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับมีช่อง power outlet นะครับสามารถหาตัวแปลงมาเสียบได้นะครับเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะหนัง สีครีมแบบนี้เลยนะครับ เบาะดูดีมากนะครับ นั่งสบายมากนะฮะแล้วก็มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลย ขับง่ายนั่งสบายนะครับ หาเป็นรถครอบครัวเนี่ย ก็บอกเลยว่าดีมากๆครับประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างด้วยมีน้อยมากครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันต่อครับ เบาะแถวสองเนี่ยจะแยกอิสระแบบนี้เลยนะครับประตูก็ แต่ทีเดียวนะฮะปิดเลย และที่สำคัญนะคันนี้ด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับผมสามารถปรับได้ทั้งหมดสามระดับเลยนะนี่และนี่นะครับมีหน้าจอมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งจอตัวนี้ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเชื่อมต่อกับจอกลางที่อยู่ด้านหน้านะครับถ้าเราเปิด YouTube เปิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตรงนี้มีเด็กนะครับเด็กชอบแน่นอนนะฮะบอกแล้วครับว่าคันนี้เป็นรถครอบครัวที่ดีมากๆเลยนะครับและใช้งานง่ายด้วย แค่เปลี่ยนตรงนั้นหน้าจอก็จะขึ้นตรงนี้เลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า HONDA FREED คันนี้นะครับ ต้องขอบอกเลยนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นตัว อี แอล หรือว่ารุ่นท็อปนั่นเองครับ HONDA FREED เนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมหายากมากๆ เป็นรถที่ขาดตลาดนะครับ และคันนี้เนี่ยได้เป็นรถบ้านนะครับ มีเล่มพร้อมโอนนะครับ เอกสารชัดเจนทุกอย่างฮะก็คือไปขนส่งโอนได้เลยครับ และที่สำคัญคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมผ่อนงวดละประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นฮะ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปที่ TK Good Car เราเสนอขายคุณเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม หลังจากได้ยินราคากันไปแล้วเป็นไงฮะ น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ผ่อนแค่ หกพัน นะฮะ หรือว่าถ้าเป็นกรณีจัดไฟแนนซ์ก็ ผ่อน หกพัน ถ้าเป็นกรณีซื้อสดก็ไม่มี แวต นะครับ เข้ามาคุยกันได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากกดติดตามนะฮะช่อง YouTube ของ TK Good Car นะครับ แล้วฝากติดตามรายการเซลล์มาช่วยขายรถด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ Facebook นะฮะ ไลน์ นะครับ สามารถทักเข้าไปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบ ทุกเวลานะครับผม ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ